ทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งตอนนี้ฉัน ได้ กายจะอ่อนล้า ใจ ฉันนั้นจะปวดร้าวแต่ยังไงก็ตามยังไงก็ตามและตัวฉันนั้นก็เดินไปต่อ ไงก็ตามยังไงก็ตามและฉันจะไม่มีวันหยุด ยั้ง ยอมแม้วันเหนื่อยวันล้า ครั้งทุกครามีน้ำตา ช่างมันเถอะปัดออกไปช้าๆแล้วกลับมา stay strong อีกครั้งนะ ยอนี่ก็สอนตัวเองนี่ก็พูดประจำนี่บอกอย่างเงี้ยอย่าได้หวั่นอย่าได้หวั่นโอเคนี่ก็จัดจัดไปอย่าได้หยุดอย่าได้หยุดอย่าได้ยั้งแม้ว่าใครจะพูดยังไงแม้ว่าใครจะดูถูกโอเคกันแล้วแต่เขาพูดไป fuck you know you know you ไม่ได้ครึ่งกูโอเคไม่ต้องพูดแล้วมึงก็แค่ดู โอเคอย่าได้พูดมาครับเนี่ยสีภาษาเย็ดเป็ดคุยทอกไม่อยากคุยกับหมาโอเค bye bye goodbye ขอลาเย็ดเป็ดนั่นนะนั่นนะโอเคอย่าได้ก้าวไกล เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงได้ตาย